เปิดท้ายหน่อยลูกอ๋อ
วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญู
ที่เห็นทางด้านหลังนี้นะครับ
นะครับ
เป็น
ที่
พื้นที่หมู่ที่หก
พี่บินนะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูที่นำโดยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กำลัง จะเข้าไป ที่ ในพื้นที่ของ ตำบล วังใหญ่นะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเราเข้าไปที่วังทองแล้วเหลือวังใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเอาสิ่งของของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ แล้วก็ ความช่วยเหลือและกำลังใจไปมอบให้ในพื้นที่ ส่งกำลังใจนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัย
เฮ้ยระวังหัว
ตรงมาตรงมา
มุดลงไปใต้ท้องเรือเลย
ไม่เป็นไรเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
หลังไหน
ผมมาแล้วครับ
ดึงดึงดึง
สักครู่สักครู่นะครับสักครู่
แล้ว โอ้ผมจะบอกว่าไข่บินสุดยอดอะเมื่อคืนอะ ไข่บินกับผัดหอยลายเนี่ยผมบอกเลยว่าแผนการช่วยเหลือรวมไปถึงการเยียวยา นะครับการเยียวยา นะครับในส่วนของ มูลนิธิร่วมกตัญญู
อันนี้นะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของร่วมกตัญญู
ข้าวพอมีแล้ว
มา ซ้ำนะครับในพื้นที่ที่น้ำเข้าตั้งแต่แรกนะครับทุกคน
แป๊บนึงนะฮะ
น้ำหนึ่งครับ
นี่นะ มูลนิธิร่วมกตัญญู
น้ำอ่ะ
น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แชร์แล้ว
อันนี้เดี๋ยวไว้ฝั่งนู้น
แชร์แล้วแชร์
พอรับเงินไปนี่แบบว่าทุกคนเหมือนปัจจัยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ พอรับเงินไปในแต่ละคนคือรู้เลยว่า มันสามารถเอาไปทำอะไรที่ เราอยากจะซื้อได้ยาก็ดี หรือ อาหารอย่างอื่นข้าวสารหรืออะไรถ้ามันหมดนะเนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจำเป็นนะคือ ก็ส่งกำลังใจนะครับ
แล้ว แล้ว โอ้โห ระดับน้ำสามเมตรแม่เจ้า บันไดสิบเอ็ดขั้นนี่เหลือขั้นเดียวนะมิดไปสิบขั้น
จับเรือหน่อยจับเรือหน่อย
มิดไปสิบขั้น คุณไทยเอกพันธ์นะครับแล้วก็คุณต้นอธิวัฒน์สนิทวงศ์อยุธยานะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทางนี้
นำทีมเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องต้องไป
นะครับและเยียวยาพี่น้อง
ต้องไป
อุทกภัยใน
ต้องอ้อมเอานะครับมีสายไฟด้วยนะครับ
เราไปกันมาตั้งแต่จังหวัดน่านนะครับต่อเนื่องที่แพร่
พอระดับน้ำมันสูงเนี่ยเรา นะครับเรา
นะครับต่อเนื่องที่แพร่
ต้องระวังพวกสายไฟระวัง
นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเรามาที่สุโขทัย
นะครับเขาตัดไฟแล้วอ๋อที่นี่ตัดไฟแล้ว
นะครับเรามาที่สุโขทัยซึ่งขณะนี้
อันนี้พ้นหัวอันนี้พ้นหัว
นะครับ
ระวังหัวข้างระวังข้างจับรับต่อครับจับรับต่อ
ขณะนี้
ส่งให้แอมส่งให้แอม
ยาน้ำตาไหล
แอมรับของ
ก็ ทุกอย่าง
ดูสภาพ
มีนะ
บ้านที่พวกเรามาถึงนะเนี่ยข้างๆขอบไปนี่ทุกคนดูน้ำดิ
มาก
น้ำแรงด้วยนะครับเนี่ย
ทาง
แทงไปนี่หล่นไปนี่มันไหลลงนู่นเลยนะครับ
ร่วมกตัญญูนะครับ น้ำดื่มจากมูลที่ร่วมกตัญญู
คนอื่นอาจจะเห็นแก่ตัวแต่เขาไม่ใช่เขาเห็น
เรื่อยๆนะเรื่อยๆมาก่อนเรื่อยๆมาก่อนเดี๋ยวออก
คนอื่นเดือดร้อนมากกว่าตัวเองนะครับ หลายครั้งที่เขาป่วย ในขณะที่ลงพื้นที่ เขาไม่เคยพัก นะครับนอกจากมาช่วย
นี่ครอบครัวเดียวใช่ไหม
ผมผมจะให้ผมจะเงียบนะจะเงียบในตอนที่
อันนี้เด็กครับ อันนี้หนึ่ง
พี่ท็อปมอบสิ่งของนะครับแล้วเพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับ
อ่า
นี่ก็ลอยคอเข้าไป
<laughs>
เป็นเป็นภาระคนอื่นตอนขึ้น ไอ้ตอนลงก็ไม่เป็นไรแต่เวลาขึ้นอะน้ำลึกๆแบบนี้มันก็จะเป็นภาระคนอื่นไงมันขึ้นลำบาก อุ้ย ขึ้นลำบาก
เนี่ยเดินถนนก็ได้เนี่ย
ใช่ผมยังบอกว่าผมผมผมไม่เคยอิจฉาใครหรอกผมไม่เคย
ถุงหนึ่งเมื่อไหร่สิบเอามาสองถุง
สองถุง
แล้วไม่พอ
เผื่อไว้ให้เขาด้วย ได้ครับเอามาสองถุงเลย
มามาสองชุด
อันนี้เป็นภาพสดนะครับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แป๊บนึงลูกพี่
ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญู นำโดยพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ
ใจเย็นใจเย็นทีละคน เราเดี๋ยวใส่เรือเดี๋ยวใส่เรือ ใจเย็นเดี๋ยวใส่เรือ เดี๋ยวขนใส่เรือสามชุดเนี่ย
เอาข้าวมา ห้ากล่อง เฮ้ยโอ้โห
ได้เสื้อ
แต่ไฟยังไม่ได้ตัดนะเพราะว่าคุณป้ายังเปิดพัดลมได้อยู่ในบ้าน
เฮ้ยวันน้ำแห้งต้องมานี่อีกทีนะ มากินโชคเลย
ร้อยสองร้อยสอง
แอป TikTok นะมันทำให้พี่ดูอ่อนวัยไปสามสิบปีเลย นี่ พี่ไทยเนี่ยเหมือนตอนสามสิบปีที่แล้วอ่ะที่พี่ออกรายการเดี๋ยวพี่พี่เงยหน้าพี่เงยหน้า พี่เงยหน้า โอ้ยยังรออ่ะ
เออ
ของที่อบต เอาพนักงานไอ้คนนั้นนะครับ
เก้า บ้านที่อยู่กี่คนสองคน
อบตวังใหญ่
ข้าวกัน
เอารองปลัดก่อน คุยกับรองปลัดใช่ไหม
ร้อนร้อนเลย อ๋อ มาบ้านนี้หนึ่งพันนะ ที่อยู่ที่ไหน
ที่เขาสามที่เขาที่เขาพิการลูกเขา บ้านอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านบ้านเหรอนี่เขาเป็นลูกลูกคนนี้ลูกคนนี้
ตามองไม่เห็น
ตามองไม่เห็น เขาพิการ